แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ เราจะมาอัปเดตเยียวยาประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่จะได้รับการโอนเงินจากประกันสังคมในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่ามาตรา สี่สิบ ใครบ้างที่จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มาดูมาตรา สี่สิบ รอบการโอนเงินวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผู้ที่จะได้รับจะต้องอยู่ใน สิบ จังหวัดแรก ซึ่งก็ได้แก่กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา สมัครและจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์ ได้รับเงินเยียวยา สอง เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท จ่ายรวมวันเดียว หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สาม จังหวัดได้แก่ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา สมัครและจ่ายเงินสมทบภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์ ได้รับเงินเยียวยา สอง เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท จ่ายรวมวันเดียว หนึ่งหมื่น บาท สิบหก จังหวัดหลังนะคะ ได้รับสิทธิ์คืน ขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์ ได้แก่กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ราชบุรี ระยอง ลพบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ สมุทรสงคราม สิงห์บุรี สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง สมัครและจ่ายเงินสมทบภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคม ได้รับเงินเยียวยา หนึ่ง เดือน รวม ห้าพัน บาท ในส่วนของวันโอนเงินเยียวยา สิบหก จังหวัดหลัง หากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ และสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ